เฮ้ยนี่เพลงอะไรมันแปลกแล้วก็ไม่เข้าใจบางคนก็ยังไงก็รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรกเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข้งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรกเก้
ไม่ละเอียดไม่ละเอียด
เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรกเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดที่แข้งที่ขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรกเก้ เฮ้ยเฮ้ย พี่ปุ๊กคือไหนพี่ปุ๊ก ฮิฮิฮิมาเลยมาเลยมาเลยฮิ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 คนบอกเราไม่ต้องใส่หัวเฮ้ย
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
ตรงไหน
บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา
ทำไมทำไมทำไม
ผมเขาก็ตัดเด็ดร้อง
มีคนเขาบอกว่ามันเท่หนักหนา และมันบอกจะมันกลัวภรรยาเขาบอกว่าเลยซ่าเขากลัวภรรยากันทุกคน เฮ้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 ฮิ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  เออมันต้องอย่างนั้นดิไอ้ผมนั้นมันก็สับสนตรงไหนความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ
โชโชโช
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไร
เล่นลิเกหรือเปล่า
หรือว่าสกาย เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหมันมันมีคนเดียวเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเพลงอะไรเพลงไปแล้วไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรกเก้บางคนก็เรียกสกาแต่โดนชีแกชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรกเก้เฮ้ยเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรกเก้บางคนก็เรียกสกาแต่โดนชีแกชีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรกเก้
โอ้
สุดยอดเลย
สุดยอด
ถ้าชอบขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ งั้นน้ำมันไม่ดีวันละสองทีก็พอก็พอ อย่างแล้วมามานั่งหัวเราะสองทีไม่พอคงต้องขอบ้างอะไรวะเนี่ย พวกฉันก็นั่งกันอยู่เพลินๆโอเคพวกข้าก็นั่งกันอยู่เพลินๆถ้าใครอยากเต้นขอมือหน่อย แม่ เฮ้ยนี่เพลงอะไรเพลงเพลงเพลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่เป็นอะไรเราคนฟังแล้วว่าไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาเรียกว่าชิแกงชิขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ไอ้นี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาเรียกว่าชิแกงชิขาเขาเรียกสกาหรือว่า Where are you?
ขอบคุณครับ